สวัสดีครับ เช้าวันพุธนะครับผม วันที่ 25 นะครับ เดือนกันยายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ วันพุธนะครับ ก็ <coughs> จะพาเพื่อนๆนะครับผม FC ทุกท่านเลยเนาะนะครับ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะครับ พามารับชมบรรยากาศนะครับ ชม บรรยากาศฝนตกนะครับเนาะนะครับ ตอนเช้าๆนะครับผม <coughs> ประมาณสัก6 โมงกว่าๆนะครับเนาะ <coughs> เมื่อเช้านี้ก็ ไป ตื่นแต่ตี 5นะครับผมไปกดตังค์นะครับ นึกว่าตังค์ไม่เข้านะครับ ได้อยู่นะครับผมเนาะนะครับ ที่รัฐบาลให้มานะครับผมเนาะนะครับ วันนี้พาชมบรรยากาศตอนฝนตกนะครับ ตอนเช้าๆเนาะนะครับ ชม ถนนโล่งๆนะครับผมเนาะตอนเช้าๆไม่ค่อยมีรถสักเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศฝนรินนิดหนึ่งนะครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตกตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับจนเช้าเนาะ นะครับ ตอนนี้ยัง ฝนยังตกอยู่เลยนะครับ ตอนเช้านะครับใช่ไหม ยังรินอยู่เลยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมเนาะบรรยากาศดีมากเลยนะครับตกตอนเช้าๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับผมเนาะ สุดยอดเลยนะครับ ท้องฟ้าก็ ครึ้มๆคะนองนิดหนึ่งนะครับ ถนนสี่เลนนะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ขั้นกลางเนาะนะครับ ก็เขาก็เอาหญ้ามาใส่เรียบร้อยนะครับผมเนาะ เห็นไหมสีเขียวๆนะครับ ขั้นกลางก็จะใส่ เสาไฟฟ้านะครับผมเนาะ ไม่ใช่เสาไฟฟ้านะครับเสาไฟนะเสาไฟนะครับผมเนาะ แล้วก็ ยังไม่เสร็จนะครับผมเนาะ เช้าวันนี้ก็ ไม่ค่อยมีรถนะครับ ท้องฟ้าอาจจะ ครึ้มนิดหนึ่งนะครับผมเนาะนะครับท้องฟ้านะครับทุกท่าน เมื่อเช้านี้คนไม่เยอะนะครับ ไปกดตังเมื่อประมาณตี 5เนาะนะครับคนไม่เยอะนะครับ คนไม่เยอะนะครับ เนี่ยพอสวยๆมานี่ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเยอะนะครับเต็มเลยแหละ นะครับ คิดว่าจะเต็มเลยแหละครับผมเนาะ แต่ว่า ธนาคาร มีไหมไม่เห็นนะครับ สงสัยเงินเบิดนะครับในตู้เนาะ บรรยากาศดีนะครับผมเนาะตอนเช้านะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุก love ทุกไลค์แล้วก็หัวใจ ทุกดวงเลยนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องเดินสู้กันต่อไปนะครับผม ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีก ต่อไปนะครับผมเนาะ นะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผม ก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อน ทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้ สม มุ่งมั่นนะครับผมปรารถนานะผมในหน้าที่การงานนะครับผมขอให้ ทุกท่านนะครับจงร่ำร่ำรวยๆนะครับผมเนาะเจ็บจะจนนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ